หลานซี เจ้าสามารถไปแช่ตัวที่แม่น้ำหลังครัวได้นะ
ถ้าอย่างนั้นก็ให้ข้าดูแลอันอันเถอะนะ ข้าดูแลอันอันได้ แต่ดูเหมือนว่าอันอันจะชอบข้ามากกว่านะ น่าโมโหจริงๆ อันอันดันไม่รังเกียจเจ้าปลากระจอกอย่างหลานซีเลยสักนิด
อันอันดูท่าจะชอบเจ้ามากเลยนี่นา
อย่างนั้นเหรอ
เราไปที่ครัวกันเถอะ
เจ้าไม่ต้องหรอกนะ
ยังไงซะ เขาก็เป็นสมาชิกในครอบครัว มัวได้รับบาดเจ็บ และปาร์เกอร์ไม่ต้องการให้เขาป่วยเป็นโรคเรื้อรัง ซึ่งจะเป็นการสูญเสียของครอบครัว
เจ้าว่าอะไรนะ เจ้าทำกับข้าวเป็นหรือไง ฮะ ข้ารู้หรอกนะว่าเจ้าทำไม่เป็นนะ รอข้าด้วย
ครอบครัวของป๋ายซิงซิงจะเลี้ยงอาหาร ดังนั้นหลานซีก็ไม่ได้นั่งรอกินอาหารเฉยๆ เขาคุ้นเคยกับน้ำเป็นที่สุด และสามารถจับปลาตัวใหญ่ได้หลายตัว จากนั้นเขาก็เป่าฟองสบู่ แล้วให้อันอันอยู่ในนั้นเพื่อเล่นกับนาง ป๋ายซิงซิงกับปาร์เกอร์ก็ยุ่งอยู่ในครัว พวกลูกเสือดาวได้กลิ่นคาวปลา และทุกตัวก็ตื่นเต้นมาก โดยมาขโมยกัดเป็นบางครั้ง หลังจากจัดการเรื่องต่างๆในเผ่าเรียบร้อยแล้วเหวินเซินก็รีบกลับมาเช่นกัน
ฟื้นเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ พวกเราประเมินความสามารถในการฟื้นตัวของอสูรที่ไม่มีลายต่ำเกินไปสินะ ซิงซิง
เจ้ากลับมาพอดีเลย พวกเรากำลังทำอาหารมื้อใหญ่ เจ้าสามารถออกไปจับสัตว์เล็กๆได้ไหม
ซิงซิง อาหารวันนี้อร่อยมากเลย
ฮะ โลกของเราต้องมีทั้งปลาและเนื้อสัตว์
โชคดีจริงๆ ที่ซิงซิงไม่ได้โกรธเรื่องข้ากับปาร์เกอร์เลย อยากได้อะไรเหรอ
อะไรก็ได้ แค่ตัวอ้วนนิดหน่อยก็พอแล้ว